เอาละครับ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมจอมโจร2020 จอมโจร2020เฮ้ย อยู่กับจอมโจร2020นะครับ อันนี้ผมดึงน้องมาจากเกมนะ ผมดึงน้องมาจากเกมนะครับ ถ้าผมดึงน้องมาจากเกมก็ง่ายๆคืออันนี้มัดขอบของผมนะกันนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวแบบสั้นๆนะ ซึ่งผมชื่อจอมโจร แล้วก็ <laughs> ผมต้องการงอกหัวแบบนี้ให้มันพูด ให้ตัวละครผมมันพูดหน่อย ซึ่งตัวละครมันไม่ค่อยพูดเลยนะครับ ก็น่าเบื่อมาก น่าเบื่อ หัวร้อนนะ แต่ก็ตัวละครก็น่ารักดีแอปนี้ที่ผมใช้ก็คือ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำเป็น V YouTuber ที่แท้จริงนะครับ ก็ในวันนี้ก็ถ้าใครจะตัดต่อรูปก็เอาไปใส่เองเถอะเนาะ รู้ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวแบบใช้ V YouTuber นะ ผมชื่อณัฐสิทธิ์ ลีลาภัย ไม่ใช่ครับ ผมชื่อจอมโจร2020 Gaming แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเป็น V YouTuber ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็หวังว่าคนจะติดตามนะ ถ้าไม่มีติดตามผมจะหัวเราะเลยนะ ผมไม่ชอบนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาค่อยพาแนะนำน้องผมนะครับ อันนี้แค่ตัวผมนะครับ มันเป็นแค่ตัวผมแบบจำลองเฉยๆแหละ แต่มันไม่ซี คุณไม่ซีเรียสมากใช่ไหมล่ะ ก็เป็นน้องชายผมแหละเนาะ อร่อย อร่อย ก็ในวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว ผมชื่อเด็กชาย สมมตินะ ผมชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์ ลีลาภัย ชื่อเล่นชื่อชอปเปอร์ แล้วก็อายุ 14 ปี ซึ่งฝึกทำ V YouTuber แบบง่ายๆ อันนี้แบบ easy ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวผมจะดึงน้องมา ดึงมา แล้วก็ดึงมาเข้าใน YouTube ผม ดูดิว่าน้องผมจะน่ารักไหม ถ้าเขา cast เกมแบบหัวร้ายก็ขอโทษด้วย เมื่อกี้น้องก็มา cover นะ แต่แบบไม่มีตัวนะ อันนี้แค่เป็นแบบโปรแกรมแบบจำลองอะนะ ผมก็เพิ่งฝึกทำโปรแกรม ก็ผมก็อยู่โรงเรียนห้วยสักวิทยาเลยนะ แล้วก็เป็น V YouTuber ที่เทพทูที่สุด อันนี้ฝึกทำครั้งแรกนะ อย่าไปซีเรียสอะไรมาก อย่านะ อย่านะ อย่าหัวร้อนนะ ผมไม่ชอบนะ ก็ในวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่มาทำ V YouTuber ให้ผมด้วยครับ คุณน้องชายผมนะครับ ผมมาจากช่องจอมโจร2020 Gaming นะครับ อันนี้ฝากกดติดตามช่องน้องชายผมแล้วว่าช่องผมจะถูกแบน แล้วก็จะถูกย้ายด้วยไอ้ YouTube เหี้ย ก็คลิปนี้มีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ